ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ดวงที่สองจากดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะของเรา และมักถูกเรียกว่าดาวเคราะห์น้องสาวของโลก เนื่องจากมีขนาดและองค์ประกอบที่คล้ายคลึงกัน ได้รับการตั้งชื่อตามเทพีแห่งความรักและความงามของโรมัน ดาวศุกร์มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตร ทำให้มีขนาดเล็กกว่าโลกเพียงเล็กน้อย ประมาณ แปดสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของมวลโลก ดาวศุกร์มีชั้นบรรยากาศที่หนามาก โดยหลักแล้วประกอบด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ พร้อมด้วยไนโตรเจนและก๊าซอื่นๆ ในปริมาณเล็กน้อย ความกดอากาศบนพื้นผิวดาวศุกร์มีประมาณ เก้าสิบสอง เท่าของโลก ซึ่งเทียบเท่ากับความกดดันที่เกิดขึ้นใต้น้ำบนโลกที่ความลึก เก้าร้อย เมตร ชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นนี้ดักจับความร้อน ทำให้ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุดในระบบสุริยะของเรา พื้นผิวของดาวศุกร์เป็นหินและปกคลุมด้วยที่ราบกว้างใหญ่ ภูเขา และลักษณะภูเขาไฟขนาดใหญ่ อย่างไรก็ตามพื้นผิวของดาวศุกร์ถูกบดบังด้วยเมฆหนาทึบ ทำให้การสังเกตโดยตรงจากอวกาศทำได้ยาก อุณหภูมิพื้นผิวสูง โดยเฉลี่ยประมาณ สี่ร้อยหกสิบสอง องศาเซลเซียส ร้อนพอที่จะละลายตะกั่วได้ ดาวศุกร์หมุนรอบแกนในทิศทางตรงกันข้ามกับดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ ในระบบสุริยะของเรา ดาวศุกร์ใช้เวลาประมาณ สองร้อยสี่สิบสาม วันโลกในการหมุนรอบตัวเองครบหนึ่งรอบ วงโคจรของดาวศุกร์เกือบจะเป็นวงกลม และใช้เวลาประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า วันโลกในการโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบ